สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คนไทยรักต่างวัย
สิว่าเฮ็ดหยังกอดคอกันอยู่นี่
เฮ็ดแนวมันเห็นหุง
เห็นแนวเห็นหุง
เห็นหุง
แล้วก็มีแนวบ่เห็นหุงได้บ่
ก็มีแนวบ่เห็นหุงที่มันมืดมันบอด
มันมืดบอด
อันนี้จะติดบ้าโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์มาแล้วก็มาติดโซลาร์เซลล์ ปูนไปติดอยู่ในห้องเฮ็ดงาน
ห้องเฮ็ดงาน
ไฟเฮ็ดอึมซึม
อันนี้ก็คือเอาแผงมาใส่แม่นบ่
แม่นจะต่อแผงไป หลอดมันใส่แล้วเด้
หลอด
หลอดมันติดแล้วไปเบิ่งบ่
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนจังค่อยไปเบิ่ง
บ่
ไปเบิ่งก่อนบ่
เจ้าจะนั่นบ่เอาส่งอันนี้ให้ข่อยก่อนซะนะ
นี่ แผงโซลาร์เซลล์อันนี้ติดฝานี่เป็นตัวน้อยที่มันติดฝาผนัง อยู่ทางในเพิ่นติดแล้วแล้วว่าซั่นดิ
ทางนั้นทางนั้นเบิ่งมันต้องอ้อมนี่มา เดี๋ยวขึ้นอีกจับไว้เด้
บ้าโซลาร์เซลล์ว่าซั่น
บ่ได้บ้า โซลาร์เซลล์ อันนี้ขามันบ่ต้องใส่หัวมันดอก
บ่ต้องใส่ก็ได้วางไว้เลยก็ได้ ใส่ขาเดี๋ยวมันลมพัดมันสิปลิวเด้
แม่
วางไว้เลย
พอดีเขามีอันนี้ มันมีหัวอันหัวนั่นอยู่ มันมีหัวไอ้
หัวหยัง
นี่เด้หัวที่มันติดอันนี้เด้
อ๋อ
หัวน็อตมันบ่ลงดอกคันมันลมบ่แห้งอีหลีมันบ่ลงดอก
แม่น
ลมแรงเกินไปมันก็ช่วยไม่ได้
บัดนี้เฮาสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในเนาะ
เนี่ย
ไป
อันนี้จะสอดสายใส่สอดสาย
สอดสาย
สอดสายสายตาอ่ะอันนี้ก่อนจะอันเด็กซอยอีหลี หัวมันจับหัวมันน่ะ รู้จักหัวปะเทคอันลังหัวก็จับดีแท้
หึมันยังหัวลังหัวจับดี โอ้ยโอ้ยว่าพ่อว่าเรื่องหัวเนาะอยากเป็นตาหัวอยู่เด้ อันที่อันมือสวยหั้นนะเอามาเบิ่งหั้นนะสายอันนี้สายยาวอยู่เนาะ
ยาวยาว
อ๋อ
มันบ่ถึงดอกสายอันมันมานำกัน3 เมตร แต่ว่าพอดีตัวนี้
เจ้าเอาอันนี้มาต่อ
ตัวนี้มันเป็นสายต่อ
อ๋อ
สายต่อได้ อันนี้จะเข้าไป
ดึงสาย มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้องถ้าเฮามาใส่อันนี้มันก็ประหยัดไฟ
คือเฮาเปิดกลางเว้นก็ได้กลางคืนก็ได้บ่ต้อง
แม่นกลางเว้นก็ได้กลางคืนก็ได้
จะเปิดกลางเว้นนั่นล่ะ
แม่น
เปิดในช่วงที่มันมีแดดเลย ช่วงเขาบ่เปิดเขาปิดไว้มันก็สิชาร์จ
อ๋อแม่น
เนี่ย อีกทีนึง
อีกทีนึง
อีกเทื่อนึง เจ้าเข้านำสายอินเทอร์เน็ต
บ่
ยับดากเจ้ามาพี้บัดนี้ ยับดากเจ้าออกไป
โซะ พอดีเลยเนาะ ที่เจ้าเอาสายตัวนั้นมาต่อเนาะ
แม่น
พอดีจักหน่อยมันอันค่ำๆ แหน่นิดนึง ไฟมันกะฮุ่งขึ้นมาเนาะ
ก็ว่าเพิ่นว่าตั้งมัน ที่ว่าเฮาถึงบ่น้อ
อ๋อ
ถ้าบ่ถึงเฮาก็เอาที่มันพันๆๆ นี่
ออกบ่ อาจจะถึงอยู่มั้ง
เจ้ามาถ่าข่อยอยู่นี่ก่อนนะ ข่อยสิไปเปิดเอาอยู่ข้างใน
ข่อยว่าถึง มาเปิดอยู่ข้างในว่าติ
ตอนนี้ปิดแอร์แล้ว
ปิดแอร์ เปิดหน้าต่าง นี่
โอ้ย เอาแง่มาหยังก่อนนี้ เห็นบ่สาย
อ๋อ
เออ ก็มันมานำกันตัวเนาะ เออ มาตาม
ผิดหม่อง ผิดป่อง ถึงบ่ น่าจะถึงอยู่เนาะ พอดีเป๊ะบ่
น่าจะได้ ได้อยู่ เข้ามาโลด
ฮอดแล้วเด้
ฮอดแล้ว
ถึงแล้ว นี่พี่น้อง กลับกล้องให้เบิ่ง นี่ไง
อันนี้ก็
ถึง
ประมาณนี้
ว่าตัวแมงมุม แมงมุม ตัวแมงมุม
ตัวนี้ โอ้ ไม่ได้
บ่ได้
มันต้องเอาขึ้นเทิงอันผ้าม่าน เพราะว่าม่านมาลงนี่มันก็ลงบ่ได้ตัว
แม่น แม่นแล้ว ต้องเอาขึ้นเทิงผ้าม่าน โอ้ ติดเรียบร้อยพุ้นน่ะ นี่ นี่
เป็นไง สวยไหม
สวยอยู่
อันนี้ได้สีวอร์มแล้วก็สีขาว
บ่
เก้าอี้ขาหักซะละ รับน้ำหนักบ่ได้
รับคนอ้วนเนาะ <laughs> นี่ ระวังวินเด้
บ่วินหรอก เลือดลมดีอยู่
เลือดลมดีอยู่บ่
แม่น โอ้ย ถ้าธรรมดาถ้าเลือดลมบ่ดี
วินก็ค่อยบ่ได้ดี
ยืนแหงนหน้าจังซี่ คือจัง ถ้าเป็นช่างก่อสร้าง คือตีฝ้าตีหยังซี้ บ่ได้เด้
แม่น
วินมองมอง
เกาะหั่นบ่ หม่องเกาะบ่นี่
อ๋อ
ต้องหาแนวมามัดบ่
เดี๋ยวๆ แกะออกไหม เอาใส่สอดสายไฟ เขานำไฟล่างนี่แหละ
ว่าสิไปอันเก็บหมากหัวงิ้วว่าซั่นดอก เห็นอันมันออก มันมีหลายหน่วยอยู่ มันสิแก่บ่แล้ว
มันใหญ่บ่
เออ มันใหญ่ หากก็เห็นเมื่อกี้นี้นะ หน่วย อันสองหน่วยหั่นน่ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อมันบ่เหมือนกัน แก่ก็ปล่อยตั๊ว ปล่อยมันเฮ็ดแนว
เอ้ย ยังบ่ทันได้กินเทื่อ
เข้าบ่ เข้าบ่
เอามาลวก
เข้าบ่ เข้าบ่ ตัวนี้เข้า
นี่ ห้องเฮ็ดงานของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะนี่ มื้อนี้ก็คืออัดรายการปุ๋ยเนาะ เครื่องนี้อัดรายการปุ๋ย
อัดแล้วแล้วก็
อัดแล้วแล้วแล้วก็มา
มื้อแลงก็สิมา
มาตัดเนาะ
ตัดต่อ
แม่น มาตัดต่อ
มื้อนี้หมอลำเขาเจ้าติดต่อมาอยู่ให้เฮ็ดเพลงโชว์ให้เขา
อ๋อ ให้เฮ็ดเพลงโชว์ให้เขา
เหลือโอนตัง ถ้าไม่โอนตังก็ไม่ทำ
อ๋อ เพิ่นยังบ่ทันโอนบ่
ยัง
อ๋อ
ต้องรอโอนตังก่อน
แม่น
ใส่เสียงก็ประมาณก่อนวันที่ 4
อ๋อ
ถ้าไม่ทำตามกติกาเราก็ไม่ทำ
เพราะว่าเฮาถืก
เจ็บมาเยอะ
หลายเนาะ <laughs> เจ็บหลาย หลายครั้งแล้ว
มันต้องเป็นมีกติกา
แม่น มีอันนั้นว่าวันที่ 28 เลยเนาะ มีผู้หนึ่งว่า
มีผู้หนึ่งว่าสิโอน มันมาวันที่ 28
อันนี้โดนแล้วล่ะ
ตั้งแต่พุ้น
แต่ปีกาย ปีกายเดือนหยัง จะจำได้บ่
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ ก็
ข่อยสิอันนั้นไปนั่นสวนผักกันเด้บัดนี้
เจ้าเปิดเบิ่งบ่นี่ เปิดเบิ่งแสงแม่นั่นรีโมท
ย่านมันสิค่ำเบิ่งบ่เห็น
อันนี้
ลองมาทดสอบเบิ่งก่อนเนาะทุกคน เอ้า คือเปิดบ่ได้
ออนเด้ คำว่าออนนั่นเด้ เห็นบ่ อ่านออกบ่คำว่าออน ON นั่นน่ะ เห็นบ่
อ๋อ โอ้ ปิดไฟเบิ่งดู
นี่ถ้า
โอ้โห
ถ้าเฮาบ่เปิด แล้วมันก็จะแจ้งส่ำประมาณส่ำนี้ มันก็
คักบ่พี่น้อง
วัตต์มันหน่อยอยู่ อันนี้มันจะได้ นี่ สีขาว
โอ้ มีสีขาวพร้อม
อันนี้สี โอ้ สีวอร์ม
โอ้
สีวอร์มคือสีเหลืองนั่นแหละ สีสปอตไลท์ แล้วก็นี้ผสมกัน
ไฟแสงสีพร้อมเด้บัดนี้ โอ้โห โอ้โห
คักบ่
คักบ่
แต่ข้อยมักสองอันผสมกันโลด
โอเค
ก็ประมาณนี้มันก็ทำงานได้
แม่น
ทั้งเบิดมื้อก็คือเปิดใช้แต่ตัวนี้ก็ได้
แม่น
ถ้าแม่นไฟเนาะ ตัวนี้ลดจำนวน อันนี้มันลดจำนวนได้อยู่นี่ เขาจะใส่เป็น 10 ก็ได้ นี่เรียงกันนี่
แม่น
แล้วก็ข้างใน แล้วก็ตัวนี้สี่หลอด อันนี้สี่หลอดพร้อมกัน
อันนี้สี่หลอด
นี่หนึ่งหลอด
อ๋อ
อันนี้ใส่แต่โซลาร์เซลล์
โอเค
โอเค จวด
ไปเบิ่งผักก่อน
เดี๋ยวเก็บเครื่องมือก่อน
โอ้ มืดแล้ว มืดแล้ว ฮะ มืดแล้ว อันนี้ เดี๋ยวจักหน่อยค่ำมืดแล้วมันก็ ไฟมันก็ฮุ่ง มีทางหลังอันหนึ่งนี่พี่น้อง อยู่ข้างฝาเนาะ พอดีมินตาหดผักแล้ว แล้วก็เห็นอันมีหมากหัวงิ้วพี่น้อง สิพามาเบิ่งหมากหัวงิ้ว สิเบิ่งเห็นบ่น้อ มืดแล้วนี่ นี่ อ้าว นี่ สองหน่วย สองหน่วย มินตาก็สิเก็บแล้วล่ะ ย้านมันแก่เนาะ แล้วก็มีอีกหน่วยหนึ่งอยู่นี่ พอดีอันต้นมะกล้วยต้นนี้มันก็เลยเอนมาทางนี้เนาะ นี่พี่น้อง ที่เฮาปลูกไว้เนี่ย มันก็พอได้กินอยู่ได้เนาะพี่น้อง นี่ แต่ว่าหมากมันบ่ค่อยงามปานใดดอก ฮะ ทดสอบก็คือเฮาทดสอบหั้นนะ นี่ มาเก็บสองหน่วยนี่ก่อน เก็บไปไว้ตู้เย็นเนาะ มื้ออื่นเฮาก็สิมาอันลวก มาลวกจ้ำแจ่ว ลวกกินซื่อๆก็ได้เนาะ มันก็เริ่มเป็นหมากอยู่นี่ นี่ อันนี้ก็เริ่มเป็นหมาก ทางพุ้นก็มีอีกหน่วยหนึ่งเนาะ เริ่มเป็นหมาก <coughs> บ่ อันตั้งแต่พุ้นบ่เคยเอามาปลูกจักเทื่อเด้ บัดนี้มาทดลองสินะ มีหน่วยหนึ่งอยู่ไสน้อ นี่ มีหน่วยหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง ได้สี่หน่วย เอ้า นี่ได้สี่หน่วย แล้วก็มีหมากออกมาใหม่ๆ ก็มีนี่ ปลูกกับพอได้เก็บเนาะพี่น้อง นี่ มันสิอันนั้นร่วงบ่ มาหน่วยนั่นน่ะ ถ้าเฮาเก็บอะ ได้สี่ละ โอ้ แล้วก็มีอันหน่วยนี่ หน่วยหนึ่งอยู่นี่ อันนี้บ่ทันเก็บเทื่อเนาะ แล้วก็มีหมากบวบพี่น้อง หมากบวบยังบ่ทันเป็นหมากเทื่อ แต่ว่าเห็นมันเป็นดอกแล้วเนาะ เห็นเป็นดอกแล้ว นี่ ดอกหมากบวบ แต่ยังบ่ทันติดหมากเทื่อเนาะ นี่เป็นต้นหมากพริก หมากพริก แล้วก็หมากถั่ว หมากถั่วพุ่มบ่ นี่ เป็นหมากแล้ว หาก็เป็นหมากสองหน่วย เบิ่งอันสาลี ซื้อมาบักหลายๆ ซื้อมาปลูกหลายหลุมอยู่ แต่มันบ่ออกเนาะ เบิ่งหมากถั่วซุมนี้ ทางพุ้นก็เบิ่งบ่เห็น บ่รู้ว่ามันมีหมากบ่ทางพุ้นเนาะ เบิ่งเฮาเฮ็ดฮาวเฮ็ดบักอย่างดี บัดสุดท้ายมันบ่ขึ้น มันบ่หลายเนาะ จั่งซี้ นี่ มีแต่แค่นี้แหละพี่น้อง บ่หลาย หมากบวบ อันนี้ยอดหมากบวบเนาะ อันนี้ก็หมากหอย หอยเชอรี่ อ๋อ เป็นสีแบบนี้ละบัดนี้ หอยเชอรี่สีทอง เบิ่งมันไข่นะพี่น้อง โอ้ มันไข่แล้วก็มันก็ เฮาบ่เก็บไข่มันก็เลย นี่ที่มันก็เลยร่วงลงมาพี้ เกิดอยู่นี่เลย <laughs> ที่มันเป็นดำๆ คือจั่งซี้นะ มันใกล้จะคลอดแล้วนะ อันนี้ก็คือเอาผักสลัดให้กิน มื้ออื่นก็สิได้มาเปลี่ยนน้ำเนาะ ที่มันเกิดใหม่ก็มีนะ มากินผักกาด ผักสลัด น้ำเป็นสีแล้ว <laughs> หมากพริก ผักพริก ผักกาด ผักกาดที่อันเฮาบ่งใหม่มันก็เริ่มใหญ่แล้ว นี่อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เอามาบ่งแล้วล่ะ อันนี้เอามาบ่งเนาะ เอาบ่งใส่แปลงนี้คือเก่า แล้วก็บ่อนอันที่แปลงผักสลัดนี่ โอ้ ดอกทางหลังนี่มันติดแล้วไฟอะ ดอกทางหลังนี่ไฟติดแล้ว โซลาร์เซลล์ แต่ว่าอันอยู่ทางหน้านี่ ยังบ่ทันติดเทื่อ นี่ทางหน้ายังบ่ทันติด ทางหน้าอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็อยู่ทางพุ้นอันหนึ่งนะ นี่ทางหลังมันติดแล้ว แต่ว่าอันนี้ยังบ่ทัน ฮุ่งอยู่เด้ <laughs> เนาะ ได้ประหยัดไฟอยู่เด้อ งานสำเร็จไปด้วยดี
เดี๋ยวจะลองเปิดเบิ่งนะ
ลองเปิดเบิ่งดู
ฮะ
ได้อยู่ดิ
อันนี้
ติดแล้วเด้
พุ่นตัวหนึ่ง <laughs> มันก็ฮงอยู่เด้เฮ้ย
มีตัวหนึ่งอยู่ทางพุ่น มาเบิ่งดู
นี่ มาเบิ่ง ตัวหนึ่ง
ตัวอยู่ทางหน้าอันครัวของเฮา
ตัวนี้อยู่นี่
มันส่องไปฮอดทางหลังบ่
ฮอด มันก็โอเคอยู่ ก็เห็น ก็ดี ดีกว่ามันมืดอึมครึม
ดีกว่ามันมืดเนาะ
เป็นพลังงานฟรี มันบ่ฟรีดอก เฮาต้องซื้อตัวมันมา
ฟรีเฮ็ด
ฟรีก็คือจากนี่ไปอะ มันก็จะ เฮาบ่ได้จ่ายค่าไฟของตัวมัน
แม่น
แต่มันให้มันใช้งานจนกว่าว่ามันจะคุ้มค่าที่เฮาซื้อ
แม่น
อย่างน้อยๆ ก็ถ้าเฮาใช้ไฟส่ำราคาซื้อ มันก็ประมาณค่าไฟบ่พอเดือนของเฮาดอกนี่ครับ ถ้าเบิ่งเฮาใช้ตัวนี้ว่ามันจะลดค่าใช้จ่ายเฮาไปก็สิหลายเติบอยู่ หลายเติบ แล้วก็สะดวกสบาย
สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
มาปิดด้วยแสงไฟโซลาร์เซลล์
<laughs> มาปิดด้วยแสงไฟโซลาร์เซลล์ แล้วก็ทางหลัง อันมีหม้อหุงข้าวต้งเล้ง <laughs> ต้งเล้งทางหลัง
<laughs> บ่แม่นหม้อหุงข้าว หม้อเฮ็ดกับข้าว
หม้อเฮ็ดกับข้าวเนาะ <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับ
จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ให้กำลังใจให้เฮาสองคนเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเฮาจนมาฮอดซุมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็คงขอลา ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ